สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องน้องน่าจะมาวิว
รีวิวอะไรคะ
มัดเบลบานี่
มาร์ชเมลโล่บันนี่ไหน นี่ อุ้ยลาย
น่ารักไหม
น่ารักจังเลย
บาดี้น่ารัก หลับอยู่ sleeping อยู่
อ๋อ บันนี่น่ารัก sleeping เหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวแม่แกะแล้วนะ
โอเค
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ อืมกลิ่นหอมมากเลยดม
ไหน
หอมไหมเฮ้ย อุ๊ย เป็นสี rainbow ด้วยอ่ะ
ไหน
หยิบออกมาดูสิ เพื่อนๆน่ารักมาก นิ่มๆ อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะ อืม
อร่อย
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 อร่อยค่ะ ลองกัดดูดิน้ำริน ยืดๆนะ อืม <laughs>
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม ชอบเลย
อะไรนะ
ชอบเลย
แซ่บหลาย อืม เนื้อจะนิ่มๆนิ่มๆหนึบๆอย่างนี้เลย
จะนุ่มๆ
จะนุ่มๆ
เขาจะนุ่มๆเหมือนกัน
เป็นสีเรนโบว์น่ารักมากๆค่ะเพื่อนๆ
เป็นสีบูน่ารัก เดี๋ยวขอ
ไหนบีบให้เพื่อนๆดูสิ เอ้ย นิ่มๆ
นุ่มๆ
นุ่มๆใช่ไหมคะ <laughs> ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้ว้าว
บ้า โอเค
<laughs> อร่อยใช่ไหมคะ อืม
อืมโอเคนะ
อ่ะให้แม่นะ โอเค เพื่อนๆลองไปหาซื้อกันดูนะคะ
โอเค
ฝากอะไรคะน้ำริน
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
เพื่ออะไรคะ
เพื่อกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจใช่ไหม นี่น้องรินกับแม่อุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย